วันนี้จะพาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ของเจ้าหมาน้อยน่ารักสนุปปี้ที่ Snoopy Museum Tokyo ค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาไปเจอสนุปปี้และผองเพื่อนของชาลีบราวน์กันแล้ว ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาที่ Snoopy Museum ค่ะ ลงสถานีรถไฟมาก็เจอสนุปปี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Granbury Park นะคะ เป็นที่ที่เราจะมาดู Snoopy Museum ค่ะ
Snoopy Museum Tokyo ตั้งอยู่ในแกรนเบอรี่พาร์คค่ะ เราสามารถนั่งรถไฟมาลงที่สถานีมินามิมาชิดะแกรนเบอรี่พาร์คได้เลยค่ะ ในแกรนเบอรี่พาร์คเราจะได้เห็นสนุปปี้อยู่ตามทาง น่ารักมากค่ะ
ระหว่างทางเดินจะมีสนุปปี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากเลย ถึงแล้วค่ะ Snoopy Museum Tokyo ค่ะ ตรงนี้มีคาเฟ่ชวนเดอะชีฟด้วยนะคะ ข้างๆเป็นคาเฟ่สนุปปี้ค่ะ ซึ่งแบบมีเมนูสนุปปี้เยอะแยะเลยค่ะ เราไปดูเมนูกัน
ได้เวลาเข้าไปใน Snoopy Museum Tokyo แล้วค่ะ เข้ามาด้านในห้องแรกจะเป็นห้องฉายภาพค่ะ เราจะเห็นบรรดาตัวการ์ตูนจากเรื่อง Peanuts ออกมาจัดงานต้อนรับเราค่ะ น่ารักมากเลย ด้านใน Snoopy Museum จะแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ เราจะได้รู้จักกับชาร์ลเอ็ม ทรัคผู้ให้กำเนิดการ์ตูนเรื่อง Peanuts และตัวละครสนุปปี้ เราจะได้ชมภาพวาดต้นฉบับของ Peanuts ด้วยค่ะ โซนต่อมาจะเป็นโซนของ Peanuts Gang ค่ะ ซึ่งด้านในนี้จะมีมุมแนะนำตัวละครแต่ละตัวใน Peanuts Gang พร้อมทั้งฉากในการ์ตูนของตัวละครนั้นๆ ซึ่งเขาทำผนังเป็นการ์ตูนเลยค่ะ ใหญ่และสวยมากเลย รู้จักตัวละครของ Peanuts Gang จนครบแล้ว เราก็ออกมาเจอกับฝูงสนุปปี้ที่โซน outdoor กันค่ะ
ตอนนี้ออกมาข้างนอกนะคะ มีกำแพงสนุปปี้นะคะ สนุปปี้เต็มไปหมดเลยค่ะบรึบรึบรึบเลย
กลับเข้ามาด้านใน เราก็จะเจอกับสนุปปี้ตัวใหญ่ยักษ์นอนอยู่ค่ะ
ตรงนี้มีสนุปปี้ตัวใหญ่ยักษ์เบิ่มๆเลยค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็มีสนุปปี้ที่เป็นตัวแบบว่า นี่ดุดุนะคะ สนุปปี้ดุนะคะสนุปปี้ดุ เขาบอกว่าเป็นฮาโลวีนสนุปปี้ ฮาโลวีนสนุปปี้แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้น่ารัก สนุปปี้ยุคโบราณแบบบุกเบิกนะคะ หน้าตานางแบวมากเลยอะ แล้วก็มีอีกหลายสนุปปี้เลย นี่สนุปปี้แอนหลังนะคะแบบกำลังเหินบินเลยนะคะ แล้วตัวนี้สนุปปี้แบบน่ารักเหมือน teddy bear เลย มีบ้านสนุปปี้ยักษ์ด้วยค่ะเข้าไปในบ้านสนุปปี้ยักษ์กันนะคะ อืม มีแค่นี้แหละแล้วก็ออกมาทางนี้นะคะ แง่ว
ได้เดินดูการ์ตูนที่เราชื่นชอบในสมัยเด็กรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ คลิป Snoopy Museum Tokyo ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้วานจะพาไปเดินพิพิธภัณฑ์จิบลิฝากติดตามด้วยนะคะ